ครับวิธีการเพิ่มผู้ใช้งานของตัวเครื่องลงเวลา ZKTeco นะครับผม อันดับแรกเลยนะครับ เรากดไปที่เมนูนะครับ เมนูนะครับตัวนี้เนี่ยก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะฮะ โอเคเราเข้าไปที่จัดการผู้ใช้ครับอันแรกนะครับกดโอเค นะครับแล้วก็อ่าโอเคที่ผู้ใช้ใหม่นะครับ เลขที่ผู้ใช้อ่าก็ลำดับไปนะครับชื่ออ่าก็เลื่อนลงมานะครับ โอเคนะครับระบุไปนะครับก็ กดเป็นชื่อไปนะครับก็จะมีตัวมาให้เลือก นะครับ อันนี้ผมจะใส่ชื่อผมนะฮะ โอเคนะครับถ้าโอเคก็กดโอเคนะครับ ยืนยัน กำหนดสิทธิ์นะครับ ก็ ดูถ้าผู้ใช้ธรรมดาก็เขาจะมีสิทธิ์แค่ สแกนนิ้วเท่านั้นแต่ถ้าผู้ดูแลระบบเนี่ยก็สามารถที่จะ ใช้งานได้ทุกฟังก์ชันในเมนูนะครับ โอเควิธีตรวจสอบนะครับ เลือกได้กดโอเคเข้าไปจะให้ลายนิ้วมือหรือเลขที่หรือบัตรหรืออย่างใดเลือกได้หมดครับ โอเคลายนิ้วมือนะครับ กดโอเค นะฮะ ลงทะเบียนเราก็เริ่มเลยนะครับผมเอานิ้วจิ้มจิ้มเข้าไปนะครับ อ่าหนึ่งรอบนะครับลองเอียงไปเอียงมาสองรอบอ่าสามรอบนะครับเขาใช้สามรอบ นะครับ อ่าเรียบร้อยนะครับได้แล้วนะฮะ โอเค เลขที่บัตรตรงนี้ก็เอาบัตร บัตร คีย์การ์ดนะครับ ทาบไปเลยนะฮะ โอเคนะครับ รหัสผ่าน อ่า ก็ ให้ระบุด้วยไหมอ่าผมระบุด้วยนะครับระบุไปก่อนนะครับ ก็คือสมมุติว่าเรา สมมุติว่าเราเข้า เราไม่ได้เอาบัตรมานะครับ สแกนนิ้วก็ไม่ติดนะฮะ เราก็กดรหัสเข้าได้นะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับ อ่า ครับก็เวลาลงเวลาเท่านี้ก็ได้แล้วครับใช้งาน ค้างไว้
ขอบคุณค่ะ
อ่านะครับ แต่ถ้าเรา นิ้วไม่ใช่
กรุณาลองใหม่ค่ะ
อ่าครับ
ขอบคุณค่ะ
ตอนสแกนเอานิ้วค้างไว้สัก สามวินะครับ อ่า โอเคเรียบร้อยครับ